สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดียามแลงครับนี่ตอนนี้หาโมงครึ่งครับ วันนี้จะมา ยามกุ้งแล้วครับ แล้วก็เพิ่ม อาวุธเสริมนี่ครับ นะผู้ย่างหนากับอันนึงครับ เสริม นี่เขา เขาก็มาลากอวนครับมันเหลือจุดน้อยนึง ใกล้แล้วละ ได้ไหมได้ไหม ปลาอะไรปลาช่อนเหรอ ปลาขาวตะเพียน ตัวใหญ่ไหม ฮะ อ๋อ ไปเขาไปเบิ่ง หม่องดักกุ้งของเขา สองหลัง ตอนนี้ก็เซิร์ฟทับแล้วล่ะ ได้บ่ได้กันจังว่า ใส่กุ้งครับใส่กุ้ง เดี๋ยวว่างไว้ก่อนครับว่างเดี๋ยว เบิ่งอันนี้ก่อนว่าจิต จิเข้าปะ ลงเลยเดี๋ยวเขาจะ เดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องสองหลังนี่
แต่เขาปนมามันเนี่ยยกเนี่ย
ยกไปรอบนึงแล้ว
แล้ว
เคิงถังนี่
แล้ว หลายปานนั่นน่ะ
หลายแหละครับ พูดอ่ะพี่น้องอาญาอยู่เด้อ
โอ้
<laughs> นี่ครับ
ปากกาตัวเนี่ยนะ เอาเงี้ยยังครับ
ผมเอาห้ำผสมข้าวสวยซื้อเนี่ยบ่ได้บ่ได้มัก
อ๋อ
เร่งด่วน
เด็กก่อนเทศก่อนว่าตักออกมา
โอ้ได้ ได้หลายอยู่ครับพี่น้องเอ้ยนี่ นี่ครับ
ถึงโลแล้ว
เทิงโล่นะครับ โอ้ยลืมลืมเอาห้ำมาผสมอีกว่ะ
มาพูดเหนือสายไงมันวัดติดติด
สายยายบุได้ลงครับ
ขนาดติดติดนะสายไงหมดแล้วนะ
เดี๋ยวใส่ไปคือเก่า
โอ้ขอท่าเว้ย
นี่เสริมทับ <laughs> ตรงไหนมันมาเสริม ใส่ไปคือเก่า โอ้ย เดี๋ยวนี่จะว่างไว้นี่ละ โอ้น้ำก็ยังห่อนพี่น้องเอ้ย เอา นี่ละ ว่างแบบนี้ เดี๋ยวมาเบิ่งหลังนี่พี่น้อง
มันก็โยกเลยด้วย
มาลุ่นครับมาลุ่นบุ้ยเคาะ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  อะยะอยู่ <laughs> เบิ่งเด้อพี่น้อง ได้บ่หลายหรอกครับ <laughs>
ต้นๆครับ
เคาะเคาะเคาะให้มันลง
สองอันได้โลกว่า
อืม ก้อยมันรอบนึงแล้วเนี่ย เอาไปตั้งไอ้บ่ายสองไปรอบนึงแล้ว
กับเบียร์เนาะ
เล่นเราขาวเลยแล้ว
โอ้ยซ้ำเก่าเลยครับ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยนี่ ใส่งาม บ่ต้องใส่น้ำเลยใส่น้ำมันสิตาย
ครับ
น้ำมัน
สองอันสองอัน
อันนั้นทั้งเลิกปะ โอ้นี่ เรียบร้อยครับนี่ โอ้กำลังเต้นเลยบ่ใส่น้ำแล้วอันให้มันถึงสี่ละ
สนามมันตายครับ
อืมใส่น้ำมันสิตาย เดี๋ยวใส่ไปคือเก่าครับ
นั่นเลยครับ
เออแกนแกนเอาไปใส่ไปใส่ฟังผุนเดี๋ยวเอาตุ่มนี่มาใส่อยู่นี่ เดี๋ยวให้พุ่นไปใส่ไว้ทั้งพุ่นเดี๋ยวเอานี่มาใส่ นี่ เราเสริมทัพมาแล้ว เดี๋ยว รอดูช่วงสามทุ่มไอ้ตัวนี้
กับสองโล ใส่แขนจัดการ
โทษถามเมียในแกนเมียโพดขายปะ
ไข่เดียวกันเบิด
นี่แหละครับพี่น้องจุ่มไว้นี่ละนี่
เอาปะนี่ นั่นแหละครับพอดีเลย
มา
เอายับยับลงมาทั้งเลิก
ว้ายบัวาแล้ว เบิ่งเดี๋ยวมืดขึ้นนะแกน ทางใดลึก เดี๋ยวกำลังหาหม่องว่างไหม น่าน่าจะ น่าจะเนี่ยเนี่ยหม่องนี้น่าจะลึกหน่อยหนึ่ง ครับ ลึกบ่ กำลังหาหม่องลงอยู่ครับ เออ สีสีลึก สีแจ๊กแจ๊กแจ๊กทั้ง ทั้งนี้น่าจะลึกกว่านี่นี่ นี่หม่องนี้ลึก
ผมว่าเข้ามาเนี่ย
เออนั่นแหละ นั่นแหละพอดีแล้วครับเอา หมดละ
แดงครับมันรุ่นกันครับ
เดี๋ยวมาลุ้นตอนแรกอีก ตอนแรกได้ว่าสามทุ่ม จากชั่วโมงสองชั่วโมงรอบนี้ ครับพี่น้องเรียบร้อยครับ เสริมทัพมาเรียบร้อยแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวไปสำนีก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวจะมาลุ้นกัน
ง่ายๆครับ